สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข 99
WYNN แบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพเปิดตัวพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของผลิตภัณฑ์วิตามินบำรุงผิว นวัตกรรมเปลี่ยนผิวโทรมให้เป็นผิวสวย YUUKI คูณ 3 สูตรใหม่ เปิดประสบการณ์คุณภาพผิวดีอ่อนกว่าวัย แบบคูณ 3 ด้วยพลังสารอาหารบำรุงผิว 29 ชนิด ฟื้นฟูและชะลอวัย ลึกถึงระดับเซลล์ สังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงของผิวที่ดีขึ้นภายใน 14 วัน พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ WYNN Plant Based Protein อาหารเพื่อสุขภาพแห่งอนาคต ด้วยสารสกัดออร์แกนิก Plant Based เป็นมากกว่าโปรตีนสารสกัดจากพืช ให้โปรตีนสูงพลังงานต่ำ มีธัญพืชถึง 9 ชนิด และใช้น้ำตาลจากหล่อฮั่งก้วย ให้รสชาติที่อร่อย ดื่มง่ายเพียงวันละ 2 ซอง สำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ WYNN สามารถดูรายละเอียดข้อมูลสินค้าและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ได้ที่เว็บไซต์ WYNN Thailand
ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่หญิงด้วยนะคะ ก็วันนี้ได้มาเป็นตัวแทนของแบรนด์ YUUKI คูณ3คอลลาเจนนะคะ เป็น เรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์เนาะพี่หญิงก็
คนแรกของแบรนด์ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์จริงๆแบรนด์ YUUKI ก็คือมีมานานแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าพี่หญิงเพิ่งได้
ประมาณ 3 ปี เพิ่งเปลี่ยนสูตรปรับสูตรใหม่เพิ่มสารสกัดเพิ่มขึ้นแล้วให้มันแบบกินแล้วเห็นผลดีขึ้น
มีเป็น กินแล้วดีคือใช่แล้วก็จะบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะก็พี่หญิงอ่ะจัดให้จริงๆอ่ะมีทั้งเวย์โปรตีนด้วยนะคะก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ก็คือในบริษัทของพี่หญิงอ่ะมีไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนมีอะไรอีกคะพี่หญิง
มีเวย์โปรตีนค่ะแล้วก็มีกาแฟเพื่อสุขภาพมีโกโก้เพื่อสุขภาพสำหรับสายคีโตค่ะคืออย่างแรกคือเขาสวยแล้วเป็นนางเอกแล้วยังไงดีอะคือเขามีทุกอย่างที่เราตามหาอยู่อะค่ะแล้วยิ่งพอมาทำงานด้วยอะต้องบอกเลยว่าน้องน่ารักมากๆคือมันไม่ใช่เฉพาะแค่หญิงคนเดียวที่ประทับใจกับการทำงานกับน้องการที่น้องเป็นนางเอกอยู่ในวงการมานานขนาดนี้พอได้ทำงานด้วยต้องบอกเลยว่ารู้สึกถึงความเป็นมืออาชีพน่ารักเป็นกันเอง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้ววันเนี้ย ทุกคนแบบตัวแทนอ่ะคือหญิงเห็นได้เลยว่าวันนี้แบบไปนั่งเล่น TikTok กับน้องแล้วน้องก็แบบคือยินดีแล้ว
ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือว่าขอบคุณพิงกี้มากเพราะว่าน้องแบบคือเขาไม่ได้แคร์แค่หญิงคนเดียวแต่ว่าเขาจะแคร์ทุกคนที่อยู่ตรงหน้า
ทุกคน ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ทำงานด้วยกันหรือแม้แต่กระทั่งวันนี้ที่เจอตัวแทนนะคะคือแบบขอบคุณแล้วรู้สึกตัวเองโชคดีมากๆเลยนะคะที่ได้น้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่ เมื่อกี้ที่เข้าไปพูดกับตัวแทนนะคะก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่เป็นพรีเซนเตอร์ปัจจุบันไม่ได้แค่เป็นพรีเซนเตอร์เฉยๆนะคะไม่ได้แค่มายืนแล้วก็ รับตังค์เขาแล้วก็กลับบ้านแต่วันนี้คือเรามองในฐานะของการเป็นนักขายด้วยเพราะเราอีก part หนึ่งเราก็เป็นนักขายด้วยเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าอันนี้คือทีมมันคือทีมเราก็จะทำยังไงให้แบรนด์ของ YUUKI อะค่ะเป็นที่ต้องการแล้วคนทุกคนก็มาซื้อของของเราแล้วก็ได้ผลจริงในการกินเราก็เลยรู้สึกว่าฐานะของพรีเซนเตอร์ยุคปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วก็วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวต้องทำงานกันอีกเยอะค่ะแล้วก็ต้องทำให้เขาเรียกว่าต้องมาดู TikTok กันอีกเยอะเนาะเราต้องมาทำคอนเทนต์อีกเยอะเลยค่ะ
อืมใช่ ค่ะคือ WYNN Brand อะเราเห็นแล้วค่ะว่าคนไทยและคนทั่วโลกอะค่ะเริ่มใส่ใจสุขภาพมากขึ้นคือเป้าหมายเราอะมันไม่ใช่แค่เมืองไทยนะเป้าหมายเราคือจริงๆแล้วเราอยากให้สินค้าเราอะไปทั่วโลกดังนั้นแบบตั้งแต่ประมาณเกือบๆ2ปีแล้วค่ะปีกว่าแล้วที่เราอะใส่ใจในเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพสินค้าทุกตัวจะถูกตรวจสอบอย่างดีเช็กทุกอย่างแล้วก็มั่นใจว่าไม่มีการเปลี่ยนสูตรเพราะว่าทุกล็อตที่เข้ามาคือจะส่งตรวจเองหมดเลยอะค่ะแล้วคนกินได้ผลลูกค้าชอบรสชาติและสุดท้ายก็คือตัวแทนที่มาขายก็มีรายได้ที่ดีด้วยค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้มองในมุมของการที่ใครอยากมาเป็น partner หรือใครที่อยากมาทำธุรกิจนะคะที่มีพรีเซนเตอร์เป็นพิ้งกี้สาวิกานะคะแล้วก็อยากที่จะได้เขาเรียกว่ารับประทานด้วยก็ลองนะคะเข้ามาในเพจของเพจอะไรนะเพจอะไรนะคะพี่
Win Body Solution หรือทักตัวแทนทุกคนทั่วประเทศได้เลยค่ะสามารถเห็นใครขายหน้าเฟซหรือใน TikTok ทักไปถามได้เลยค่ะถ้าเป็นตัวแทน Win Brand สามารถสมัครตัวแทนได้ด้วยกันค่ะ